คุณผู้ชมคะนาทีนี้ที่ประชุมรัฐสภากำลังอยู่ระหว่างการขานชื่อสสและสวเป็นรายบุคคลตามตัวอักษรเลยนะคะเรื่องวาระที่ 3 ที่จะนำไปสู่การจัดตั้งสสรเพื่อแก้รัฐธรรมนูญขณะนี้กำลังต้องจับตามองกันว่าการลงมติกันในที่ประชุมรัฐสภาจะนำไปสู่การคว่ำร่างแก้รัฐธรรมนูญในวาระที่ 3 นี้หรือไม่ค่ะซึ่งบรรยากาศที่เกิดขึ้นนี้ก็เพิ่งจะมาถึงจุดเปลี่ยนเมื่อประมาณเวลา 3 ทุ่มที่ผ่านมาแตกต่างจากบรรยากาศที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันนะคะที่เต็มไปด้วยการตีความคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
ถ้าจะสรุปกันจริงๆแล้ว มันจะเหลือ3เรื่อง นะครับ เรื่องแรกก็คือ ลงมติตามข้อบังคับ ซึ่งผมก็บอกแล้วว่า มันเป็นหลักของ วาระการประชุมอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงว่ามันจะหายไป นะครับแต่ ก็มี บางท่านกลัวว่าจะหายไปไม่มีวันหายไปนะครับ ญัตติที่สองก็เป็นญัตติที่ ขอไม่ให้ลงมติ นะฮะ ของดลงมติหรือว่าขอไม่ให้ลงมติ นะครับซึ่งเสนอโดย ท่านสมชายแสวงการและก็ปรับปรุงโดยท่านเสรีสุวรรณภานนท์ ญัตติที่สามที่ผมจะสรุปก็คือว่า ขอให้เลื่อนการลงมติไปก่อน เพื่อที่จะไปดำเนินการให้มันดีขึ้น
ว่าถ้าจะถอนญัตติ ท่านประธานก็ สามารถที่จะให้ถอนเพราะท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ได้เสนอญัตติที่สองตามมา
ครับ แต่ว่า ก็ย้ำกับ
ไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้นนั้น ประสบความสำเร็จได้จริง และนำประเทศไปสู่ความเป็นประ
สรุปหัวข้อญัตติที่ถูกเสนอในที่ประชุมสภามี 3 แนวทางก็คือแนวทางที่สวสมชายแสวงการเสนอไม่ให้มีการพิจารณาลงมติในวาระที่ 3 เพราะขัดคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ แนวทางที่ 2 ถูกเสนอโดยนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์สสพรรคประชาธิปัตย์ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอำนาจหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 210 แต่กลายเป็นญัตติที่ถูกทักท้วงในที่ประชุมไม่น้อยเพราะมีลักษณะเขียนญัตติไม่เฉพาะเจาะจงไม่เป็นไปตามที่อภิปรายไว้
การเขียนชื่อยติในกลุ่มที่2เองท่านประธานครับ มันผิดข้อบังคับชัดเจน แม้ว่าผู้เสนอยติบอกว่าเตรียม ยติเป็นหนังสือเรียบร้อยลงรายชื่อเรียบร้อย แต่ว่าในขณะนี้มาเสนอยติขอให้รัฐสภา มีมติส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องอำนาจหน้าที่ ซึ่งมันขัดกับข้อบังคับข้อบังคับออกตามรัฐธรรมนูญมาตรา149ท่านประธานครับผิดข้อบังคับหมายถึงผิดรัฐธรรมนูญ กระบวนการมันผิดนะครับเราจะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยได้อย่างไรท่านประธานครับด้วยความเคารพท่านประธานครับ ผมเองอยากให้ยติอันที่สองเนี่ย มันเป็นยติที่เสนอด้วยวาจาจริงๆเพียงแต่เติมคำว่าเลื่อนระเบียบวาระเพื่อไปจัดทำยติ เสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วท่านก็ยื่นเข้ามาใหม่วันพรุ่งนี้ก็ได้ครับนั่นชอบด้วยข้อบังคับทุกอย่างเลย
การเมืองที่หาเสียงเอาไว้กับประชาชน
แนวทางที่ 3 ที่เสนอโดยสสชลน่านศรีแก้วจากพรรคเพื่อไทยและสส รังสิมันต์โรมจากพรรคก้าวไกล ให้พิจารณาตามระเบียบวาระการประชุมก็คือให้เดินหน้าลงมติในวาระที่ 3 ต่อไป ถ้าเป็นไปตามนี้และยึดตามที่แต่ละฝ่ายประกาศจุดยืนไว้ก็อาจจะเป็นโจทย์ยากสำหรับพรรคร่วมฝ่ายค้านที่จะผลักดันญัตติแก้รัฐธรรมนูญให้ผ่านวาระที่ 3 ได้ นายไพบูลย์นิติตะวันลุกขึ้นประท้วงหลังจากนั้นพร้อมกับเสนอให้ข้ามการพิจารณาญัตติที่ถูกเสนอมานี้ไปยังขั้นตอนโหวตวาระที่ 3 ทันที
ยติที่3นั้น ก็มันไม่น่าจะเป็นยติ ก็เพราะเราจะถึงระเบียบวาระในการพิจารณาลงมติวาระ3อยู่แล้ว ก็ไม่ต้องเป็นยติก็ได้ฮะ ก็เป็นเพียงที่ทำอย่างที่ท่านสวสมชายกล่าวถึงฮะ ท่านประธานก็เดินหน้าสู่ระเบียบวาระพิจารณาในวาระที่3เลย พวกผมก็พร้อมที่จะลงมือโหวตเหมือนกัน ผมก็เลยขออนุญาตทักท้วงว่าถ้าท่านประธานจะถามชาวบ้านที่1ผมว่าต้องถามทั้ง3อันนะต้องตีความทั้งหมดนะฮะ ส่วนผมเห็นว่าถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องเอาสักยติเลยละครับเราโหวตกันเลยดีกว่าครับขอบคุณครับ
สุดท้ายสสไพบูลย์นิติตะวันเสนอยติใหม่ให้สภาพิจารณายติด่วนมีผู้ออกเสียงเห็นด้วย 473 เสียงไม่เห็นด้วย 127 เสียงงดออกเสียง 39 เสียงไม่ลงคะแนนเสียง 5 คนจากจำนวนผู้ลงมติทั้งหมด 644 คนเป็นผลให้ผ่านมติเข้าสู่การพิจารณาร่างแก้ไข รัฐธรรมนูญวาระที่ 3 ค่ะ